สำหรับใครที่เข้ามาขอฝากช่วยกดติดตามช่อง Bestsiness กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Bestsiness กันอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถ่ายรูปส่งขายใน Shutterstock นะคะ หลายคนทุกคนก็จะต้องเจอปัญหาเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ Shutterstock ปรับเรทของราคารายได้ที่ให้รูปเรานะคะ ต่อรูปอะลดลงนะคะ แล้วลดลงทีลดลงฮวบเลยนะ อันนี้คือแบบน่าตกใจมากเลย คือเดิมอะค่ะ เรทต่ำสุดอะเขาจะให้เรา ศูนย์จุดสองห้า เหรียญ นั่นก็คือประมาณ เจ็ดบาทห้าสิบ ต่อหนึ่งรูปนะคะ ที่ได้ที่ว่าน้อยที่สุดที่จะได้เนาะ ต่อหนึ่งรูปหนึ่งโหลด แต่พอตอนนี้เขาปรับให้เหลือโหลดละ ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญ นั่นก็คือโหลดละ สาม บาทนะคะ ประมาณเนาะ ประมาณ สาม บาทอะถูกที่สุดที่จะได้ในต่อหนึ่งโหลดนะคะ เออซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้หลายคนก็รู้สึกว่า โอ๊ย แล้วจะทำยังไงจะไปต่อดีไหมนะคะ หรือว่า จะอยู่ต่อหรือยังไง คือเริ่มสับสนแล้วว่า คือถ้ามันน้อยลงขนาดเนี้ย เหมือนน้อยลง ศูนย์จุด เอ้ย สองจุดห้า เท่าอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เยอะนะ คือแบบอย่างยอดเดือนเนี้ยค่ะ ของเบสอะตกฮวบคือชัดเลยอะ แม้ยอดจำนวนโหลดเราจะเยอะอะค่ะ แต่ว่าราคาต่อหนึ่งรูปมันน้อยมากอะ มันกลายเป็นว่าเหมือนทำให้เราอะต้องทำงานหนักขึ้น และหนักขึ้นก็ไม่รู้ว่า รูปจะยังขายได้แบบมากขึ้นมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าลูกค้าทาง Shutterstock จะลดลงไหมนะคะ คือมันเหมือนกันเราไปรอขาย เออ แล้วอย่างเงี้ยจะทำยังไงดี หลายคนก็กำลังลังเลสับสนนะคะ เบสว่าต้องมีหลายคนเป็นนั่นแหละ วันนี้เบสก็เลยจะมาแนะนำ ห้า แนวทางนะคะ ที่อยู่ต่อหรือว่าออกไปดีนะคะ จาก Shutterstock อันเนี้ย เออ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเหมือนมานั่ง อ่า คิดไปด้วยกัน ช่วยกันคิดหาทางออกไปด้วยกันนะคะ ว่า เออ เราจะทำยังไงดีนะคะ โดยทางเลือกแรกนะคะ นั่นก็คืออยู่ต่อทำเหมือนเดิม ทำไปเรื่อยๆเหมือนเดิม ก็คือยอมเก็บส่วนแบ่งที่มันน้อยลงไปอันตามที่เขากำหนดมาให้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะ คือถ้าสมมุตินะ เรายังไม่รู้ว่าจะหาทางออกทางไหนดีอ่ะ เออ ไอการอยู่ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังดีกว่าเราแบบเลิกทำไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สำหรับใครที่แบบ ยัง ยังมีไฟอยู่เนาะ แล้วก็ยังไม่ได้ท้อค่ะ หรือใครที่เพิ่งเริ่มเข้ามา เออ ก็อย่า อา อาจจะลองยัง ยังอยู่ต่อกันไปอยู่ก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะยังส่งไปเรื่อยๆตามมาตรฐานเดิม แล้วก็เออได้น้อยลงก็ไม่เป็นไรยังดีกว่าไม่ได้เนาะ คิดในมุมนี้ ส่วนต่อไปจะเป็นสิ่งวิธีที่สองนะคะ นั่นก็คืออยู่ต่อแล้วก็ยังไงอะในเมื่อให้รูราคาต่อรูปเราอะถูกลง เราก็ส่งรูปให้มันมากขึ้น เออถึกเข้าไปเถือกเข้าไป แล้วก็แบบเออเราก็เหมือนกับเราก็ยิ่งทำงานหนักขึ้นอะนะคะ แล้วก็เนี่ยมันทำให้รูปในพอร์ตเรามากขึ้น แล้วเราก็มีโอกาสที่จะขายรูปได้มากขึ้นใช่ไหมถ้าคิดในมุมเนี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นอะถ้าสมมุติว่าราคาต่อหนึ่งรูปถูกลง แต่เราก็เอาที่ปริมาณก็ได้ อันนี้ก็เป็นอีกทางออกหนึ่งนะคะที่ถ้าหลายๆคนไม่เป็นไรราคาแบบได้ต่อรูปหนึ่งถูกลงอะแต่เราอะสู้ด้วยปริมาณ เออ อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางที่น่าสนใจแล้วก็หลายคนลองเอาไปทำนะคะ คือตอนนี้เบสก็ใช้หลายๆแนวทางผสมกัน คือเราก็อยู่นิ่งไม่ได้แล้วแหละ ถ้ารายได้เราแบบฮวบลงไปเกือบสามเท่าขนาดนี้เนาะ ต่อไปเป็นวิธีที่สามนะคะ นั่นก็คือเลิกทำของ Shutterstock ไปเลย คือเลิกทำอะค่ะ มันก็ต้องดูก่อนว่ายอดในพอร์ตเราอะค่ะ มีมากน้อยเท่าไหร่ มันคุ้มไหมที่เราจะเลิกออกจาก Shutterstock ไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้องแล้วแต่พอร์ตของแต่ละบุคคลด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่พอร์ตน้อยๆ แล้วก็ถ้า เออ ถ้ามันทำแล้วไม่คุ้ม แล้วก็ต้องมานั่งส่งเหนื่อย แล้วก็ต้องมานั่งลุ้นว่าวันนี้จะขายได้ไหม ถ้ามันไม่คุ้มจริงๆก็อาจจะเลิกไปเลยก็ได้ อันนี้คือไม่ได้บอกว่าการเลิกทำเป็นแนวที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าบางทีอะถ้าเลิกทำในด้านนี้แล้วไปหาเงินเพิ่มในด้านอื่นมันอาจจะได้เยอะกว่าก็ได้เนาะ กลายเป็นว่าด้านนี้อาจจะเสียเวลาก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบยังโหลดน้อยๆ แล้วก็คิดว่าประมวลและตัดสินใจแล้วว่าเออเลิกทำมันดีกว่า ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับหลายคนหรือว่าบางคนนะคะ ต่อไปแนวทางที่สี่นะคะ นั่นก็คือย้ายไปส่งเว็บอื่น คือเหมือนกับว่าอารมณ์เหมือนเวลาเรามีหน้าร้านนะคะ ถ้าตลาดเนี้ยยอดฮวบเลยต้องจ่ายค่าแผงแพงขึ้นมากอะ่ะ เราก็ย้ายไปขายตลาดอื่นที่มันแบบค่าแผงไม่ได้เก็บเรามากขนาดนี้แล้วเราอาจจะได้รายได้จากตลาดอื่น ลูกค้าอาจจะไปซื้อที่ตลาดอื่นมากขึ้นก็ได้ หรือว่าลูกค้าอาจจะคนที่ซื้อที่ตลาดอื่นอ่ะ เขาอาจจะจ่ายเราในราคาที่มากขึ้นก็ได้นะคะ คืออันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจ หรือว่ามาแนวทางที่ห้า แนวทางสุดท้ายที่ตอนนี้เบสกำลังเริ่มทำอยู่นะคะ นั่นก็คือทำมันทุกเว็บเลย คือไม่ได้ว่าย้ายจากตลาดหนึ่งไปตลาดสองนะ ตอนนี้เบสเริ่มสมัครแบบเว็บไซต์อื่นๆที่เขาเป็น Stock Photo เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Dreamstime หรือว่า Adobe Stock นะคะ ที่สมัครแล้ว แล้วก็เนี่ย อันเนี้ยเริ่มค่อยๆฝึกไปแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการสมัครให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็เผื่อจะไปขยายตลาดในการหาเงินของเรากันนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าอของ Adobe Stock อะค่ะ เขาก็จะดีในมุมที่ว่าคนก็จะมีลูกค้าฐานเก่าจากคนที่ซื้อของ Adobe Package อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า iStock Photo อะไรอย่างเงี้ย คืออ่าที่เบสเคยทำคลิปไปว่าจะส่งเว็บไหนดี อันนั้นอะเอากลับมานั่งดูเลย แล้วก็เออเดี๋ยวเราก็ต้องหว่านเก็บให้แบบให้ทุกเว็บเลย อย่างน้อยก็ยังดีกว่าเราไม่ได้มาลองอะไรใหม่ๆเนาะ เพราะว่ามันคือเบสอะรู้สึกว่า ถ้าที่เดิมแล้วมันได้น้อยลงค่ะ เราต้องหาที่ใหม่ แต่ในของ Shutterstock เบสก็ยังไม่ได้เลิกส่ง เบสก็ยังส่งรูปเยอะขึ้นด้วยซ้ำทุกวันเนี้ย คือเอาดิสู้ลองสู้สักตั้งหนึ่งดู เบสก็เลยว่าเออส่งรูปของในมุม Shutterstock มากขึ้น ใช้แบบเน้นปริมาณเลย แล้วก็เราก็ต้องไปหาทางออกเพิ่ม หาช่องทางการหาเงินเพิ่ม หาช่องทางการขายมากขึ้นจากเว็บไซต์อื่นๆด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Bestsiness แล้วก็เดี๋ยวเบสจะมาแนะนำวิธีการสมัครขายรูปในเว็บอื่นๆมากขึ้นนะคะ ในคลิปถัดๆไปฝากตามกันด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดทริคหรือความรู้ดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Bestsiness กันด้วยนะคะ